ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วนะครับ ช่างแอร์มือใหม่นะครับ หลังจากเงียบหายไปนานเลยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ แปดถึงเก้า เดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็ เรามีโอกาสได้มาติดตั้งนะครับ แอร์ ไดกิน อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นแอร์เก่านะครับ คือเป็นแอร์ถอดจากที่หนึ่งมาติดตั้งครับแอร์ตัวนี้นะครับเป็นแอร์ไดกินนะตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน Btu นะครับ คือทางเราได้เป็นคนไปรื้อเองนะครับ ลักษณะในการรื้อนะครับก็คือเราจะทำการบล็อกน้ำยานะครับบล็อกน้ำยาเข้าตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็มีการพันเก็บรายละเอียดนะครับ ปิดรูมาอย่างดีนะครับ เพื่อไม่ให้มีสิ่งสกปรกอะไรเข้าไปในระบบนะครับ ครับส่วนในลักษณะหน้างานของเราวันนี้นะครับ คือหน้างานตัวห้องนะครับ วันนี้ฝ้าค่อนข้างจะสูงนะครับ คือเราจะไม่เอาขึ้น เอาตัวคอยเย็นขึ้นไปชิดผนังนะครับ คือจะเอาลงมาต่ำนิดนึงนะครับ ครับแล้วลักษณะหน้างานนะครับ ก็คือติดตั้งแล้วออกขวามือนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าผนังนะครับ คือจะเดิน วันนี้จะเดินท่อภายในนะครับ แล้วก็เจาะทะลุออกไปผนังเลยนะครับ เพราะว่าเจออุปสรรคนะครับ เราไม่สามารถเจาะออกไปออกไปได้ตรงด้านบนเลยนะครับ เพราะว่าจะติดตัวขอบหน้าต่างนะครับ ติดตัวหน้าต่างนะครับ ครับผมครับมาดูการติดตั้งเพจนะครับ คือตัวเพจเขาจะมีตัว center กลางนะครับ เราจะเจาะยึดตัว center กลางนะครับ เพื่อจะหาระดับของเพจนะครับ ตัวนี้ผมเจาะแล้วก็ยิงสกรูไว้แล้วนะครับหนึ่งหนึ่งจุดนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ระดับน้ำนะครับ ตั้งนะครับ ระดับน้ำคือแอร์เราจะเดินท่อออกไปด้านขวามือนะครับ ถ้าเราหันหน้าเข้าผนังนะครับ คือจะให้ตัวเพจ slope ไปด้านขวานิดนึงนะครับ เพื่อให้น้ำของถาด drain ระบายออกได้หมดนะครับ เพื่อเวลาเราใช้งานไปน้ำจะได้ไม่ขังในตัวถาดนะครับ เพื่อแล้วก็จะจะทำให้ไม่มีกลิ่นอับนะครับ ที่ตัวแอร์นะครับ ตัวนี้จะช่วยได้นะถ้าไม่มีน้ำขังในถาด drain ของแอร์นะครับ ส่วนการ mark จุดนะครับ เพจของไดกินนะครับเขาจะมีจุดลูกศรไว้ให้เรานะครับ จุด mark นะจุดที่หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่นะครับ ห้า หกนะครับ หกแล้วก็เจ็ดตัว center ที่เรา เจาะไว้ทีแรกนะครับจะประมาณนี้นะหลังจากนั้นเราก็ ถอดตัวเพจออกแล้วก็ เจาะรูแล้วก็ยึดขึ้นยึดเพจอีกรอบนึงนะครับ เจาะของเราครับ จะใช้ เป็นเบอร์ หกจุดห้า นะครับ ส่วนพุกนะครับจะเป็นพุกพลาสติกเบอร์เจ็ดนะครับ แล้วก็ส่วนสกรูนะครับเราจะใช้ เป็นตัวความยาวนิ้วหรือว่านิ้วครึ่งก็ได้นะครับ ก็เจาะไปตามที่เรารูที่เรา mark ไปเลยครับ ครับหลังจากเรา mark แล้วก็เจาะรู แล้วก็ใส่ตัวพุก เรียบร้อยนะครับ ก็นำเพจ เข้ามาติดตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็ นำสกรูขอให้ตึงมือนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ระดับน้ำ เดิมครับจับรอบหนึ่ง ก็ล็อกตัวสกรู ไป ตามจุดที่เรา เจาะไว้นะครับ แล้วก็ดูระดับน้ำนะครับตั้งระดับน้ำได้เลย ครับการยึดเพจก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ยึดทุกจุดนะครับก็จะแข็งแรงนะครับหายห่วงนะครับ ครับมาดูขั้นตอนการเข้าสายนะครับ ก่อนที่เราจะยกตัวคอยล์เย็นขึ้นนะครับ เราจะใช้สายทั้งหมดด้วยกัน อยู่สี่เส้นนะครับ ก็จะมีสาย มีหนึ่งสองสามแล้วก็ จะเป็น ตัว neutral นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์บาร์กาวนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ จะเป็นสายลายนะครับ ตัวที่สองจะเป็น neutral นะครับ ตัวที่สาม สีแดงจะเป็นตัว control นะครับ ตัวสั่งงาน ไปหาคอยล์ร้อนนะครับ แล้วตัวที่สี่ก็ จะเป็นกาวนะครับ ก็จะยึดแล้วก็จะมีตัวล็อก สายอีกทีนะครับ ครับลักษณะสายออกมานะครับ แล้วก็จะพันเก็บ ด้วยเทปพันสายไว้ก่อนนะครับ การเรียงท่อน้ำยาและสายนะครับท่อ ท่อน้ำยาจะอยู่ด้านบนนะครับ สายจะแนบข้างนะครับ แล้วก็ท่อเดนน้ำทิ้งจะอยู่ด้านล่างนะครับ พันเก็บไปได้เลยครับ ประมาณสองถึงสามจุดนะครับ งั้นตามด้วย ตัวเทปพันท่อนะครับเทปเผานะครับ ครับ เราจะมาดูแนวท่อที่เราจะเดินในวันนี้นะครับ หลังจากเราติดตั้งตัวคอยล์เย็นเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะวัดระดับ จากใต้ตัว cover นะครับคือจะได้ระดับ ออกมาด้านขวานะครับ ก็คือแนวระดับน้ำนะครับ ก็คือจะให้ slope เอียงออกไปด้านขวานะครับ จากนั้นก็เป็นแนวดิ่งนะครับ แนวดิ่งแล้วก็ จบด้วยตัว โค้ง โค้งเก้าสิบนะครับจะประมาณนี้นะครับหน้างานครับ ครับหลังจาก เรา วายสายนะครับ แล้วก็ยกตัวแอร์ขึ้นนะครับ มี trick นิดนึงนะครับของไอ ตัวแอร์ไดคินนะครับ คือเขาจะมี เราจะต้องถอดหน้ากากแล้วก็จะล็อก ตัวแอร์เข้ากับตัวเพจนะครับก็คือวิธีการนะครับก็คือ ต้องถอดหน้ากาก ตัว cover ชุดนี้ออกนะครับ ก็คือจะมีน็อตด้วยกันสองจุดนะครับ ขันน็อตออกก่อนสองจุดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ มายกตัวข้างบนจะมีเดือยด้วยกันสามจุดนะครับ ก็ ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็ดึงเข้าหาตัวนะครับออกได้เลยนะครับ แล้วล็อกของเขาจะมีเดือยล็อกกับเพจอีกจุดหนึ่ง จุดที่หนึ่งจุดที่สองนะแล้วก็จะมี เราต้องใช้สกรูล็อกอีกสองจุดนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีความแน่นหนา กว่าเดิมนะแน่นหนาแข็งแรงนะครับมั่นใจนะ ประมาณนี้ครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ลักษณะหน้างานวันนี้นะครับ คือท่อออกด้านขวานะครับเราก็จะใส่ ฝาครอบ รางนะครับขนาดเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ เราออกมา แล้วก็เรียกลงมา ดิ่งลงมาแนวผนังนะเพราะว่าเราเจาะ ออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ แล้วก็จะใส่เป็นท่องอเก้าสิบออกไปตัวข้างนอก ข้างนอกเลยนะครับ ครับก็ไปดูตัวข้างนอกกันครับ ครับมาดูลักษณะหน้างานด้านนอกครับ หลังจากที่เราเดินราง จาก ในห้องแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือออกมาจากผนังด้านในนะครับก็คือจะโผล่มา รับกับตัวคอยร้อนเลยนะครับ ลักษณะหน้างานก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อดินน้ำทิ้งนะครับลงมาให้พ้น ขอบปูนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ล้างเครื่องอยู่นะครับ ล้างเครื่องก็มาเช็คน้ำยาอีกรอบนึงนะครับเพราะว่า บางทีเราล็อกน้ำยาอาจจะบล็อกน้ำยาไม่หมดนะครับ ครับตัวนี้ก็ run test น้ำยาอยู่ครับ ก็หลักๆเราก็เช็คน้ำยาแล้วก็ วัด แรงดัน แรงดันไฟนะครับแล้วก็ กระแสนะครับ แล้วก็มาดู มาดูที่ตัว nameplate กันนะครับ ดูแรงดันแล้วก็ดูกระแสนะ ตัวนี้กระแส สูงสุดนะครับ กระแสตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า แอมป์นะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ทางช่องของเราด้วยนะครับช่างแอร์มือใหม่นะครับก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ